สยามธุรกิจสวัสดีค่ะ วันนี้มากระทบไหล่นักคิดนักประดิษฐ์แล้วก็ผู้คิดค้นนวัตกรรม การเผาสิ่งรอบตัวหุยพูดแบบนี้แล้วแบบเสียวเลยอะคนข้างๆอะสวัสดีค่ะพี่ถาวร
สวัสดีครับ
พี่ถาวรแนะนำตัวเองสักนิดนึง
สวัสดีครับผมถาวร ปลายกสินครับ
อยู่ที่ตำบล
อยู่ที่ตำบลหนองสโหนอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านนี้
เป็นเจ้าของบ้านเลขที่39/1หมู่6ตำบลหนองสโหนครับ
ค่ะ แล้วก็ร่วมโครงการกับสยามธุรกิจของเรา ในฐานะประธานส่งเสริมโครงการ ประจำตำบลหนองสโหนด้วย
ครับผม
เห็นบอกว่าเอาผลิตภัณฑ์มาใช้กับสวนเป็นยังไงบ้างคะทุเรียนปีนี้
ครับผม ก็ปีนี้ก็รู้สึกว่าโอเคอยู่เพราะว่าทุเรียนเบ่งพูดีแล้วก็เติบโตเป็นที่น่าพอใจครับผม
ค่ะ แล้วก็เห็นบอกว่าต้นที่ป่วยๆแบบเหมือนกับทรงๆจะตายจะตายก็ สามารถที่จะฟื้นคืนชีพกลับมาให้ผลได้
ใช่เพราะว่าต้นที่ว่าน้ำออกกลางต้นแล้วก็ที่มัน น้ำออกแล้วเปลือกเน่าทิ้งคือพ่นไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็รู้สึกว่าดีขึ้น
โอ้
ดีขึ้นจนกระทั่งว่าแผลรัดมาเกือบหมดเกือบทุกต้นแล้วไอ้ที่ว่า
แหมแผลหายก็ไม่บอกบอกให้พวกตกใจ
มัน อ่า
<laughs> บอกให้พวกตกใจ
<laughs> ต้องหลอกให้มาดูเองพี่ถาวรบอก
หลอกให้มาดูเองเพราะ
เนาะ
เป็นคนขี้เหงาไง
ว่า
เออแล้วที่สำคัญเนี่ย
อยากมีคนมาหา
ตอนนี้ทุเรียนก็โยงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมขายประมาณเดือนไหนคะพี่ถาวร
ก็ปลายเดือนเมษาเนี่ย
โอ้โห ปลายเดือนเมษายนนี้ก็จะรับทรัพย์กันอีกแล้วแต่ด้านหน้าของเรานี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เป็นภูมิปัญญา
ครับ ครับผม
คิดค้นเองทำเองใช่ไหมคะเนี่ย
ครับก็อันนี้ก็ความรู้รอบตัวครับคือตัวนี้ก็เปิด
ค่ะ
YouTube มั่งคือเป็นคนที่ชอบ เก็บเล็กเก็บน้อยอะไรเงี้ยคือมองอะไร
เออ
มันเป็นเงินไปหมดอ่ะ
ค่ะ
เออก็เลยคิดแล้วก็
แล้ว ทำ
ทำพอคิดปุ๊บทำปั๊บทันทีเลย
เออ ทำปั๊บเลย แล้วข้างหน้าเรานี่มันคืออะไร
ใช่
พี่ถาวรบอกท่านผู้ชมสักนิดนึง
ก็อันนี้ก็คือผลผลิตจากทุเรียนที่สวนของผมเองแหละ
เออ
ที่ว่าทิ้งๆเนี่ยทุเรียนผมจะไม่มีทิ้งเลยครับ
เออ
นี่ผมจะเอาไปตากแห้งจนกระทั่งว่าความชื้นในเนี่ย
ค่ะ
หนามหนามมันเนี่ยมันจะแข็ง
ค่ะ
แล้วเราก็จะเอาไปอบ
ค่ะ
ทำเป็นแบบถ่านชาโค
ถ่านชาโค
ชาโคที่สามารถดูดกินได้เอาไป เรียกอะไรนะที่เอาไปกินเอาไปผสมอาหารน่ะ
ผสมอาหารเป็นสีอย่างเช่นทำขนมเปียกปูนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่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  ใช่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 ครับผมเออเนี่ย
โอ้โห
เป็นทาน
คือเอามาทำได้หมดเลยคืออันนี้ก็เอาไปดูดกลิ่นหรือว่าเอาไปใส่แจกันหรือ
โอ้ ค่ะ
ภาชนะสวยๆ
ใส่รถ
เออ
เอาไปตั้งไว้ที่ที่นอน
ค่ะ
เพื่อที่จะดูดกลิ่นหรือเอาไปใส่ตู้เสื้อผ้า
อ่า พวกกินอับต่างๆ
ใช่อันนี้มันจะดูด
การกำจัดกลิ่นเก่งมาก
ครับแล้วก็พวกไอ้สื่อไฟฟ้าสมมุติว่านั่งอยู่หน้าคอมเยอะๆ
เออ ค่ะ
เราสามารถตัวเนี้ยมันสามารถดูดไอ้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ช่วยได้อีก
เฮ้ย
อ่า
สำหรับใครที่ชอบแบบเล่นวิดีโอเกมหรือว่า
ใช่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 
เล่นโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ได้ฮะคืออันนี้คือ
มันจะช่วยในเรื่องของ
ดูดพวกคลื่น
ดูด คลื่นกระแสไฟฟ้า
ใช่มันจะดูดได้เลย
อ้าวเหรอ
เพราะค่าโอห์มอะไรมันถ้าเอามาวัดเนี่ยมันจะต่ำมาก ถ้าเวลาที่ว่าครบมันจะดูดเข้าไป
อ่า ค่ะ เออ
อ่าฮะ
อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ลูกใครติดเกมท่านแนะนำเลยค่ะสามารถที่จะ
อืม
ติดต่อพี่ถาวรได้แล้วอย่างตัวอย่างนี้ก็คือลูกทุเรียน
อืม อืม
ทุเรียนเล็กๆที่ตัดทิ้งเพราะว่าเนื่องจากมันดกมากปีนี้
อืม
โอ้นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนเพราะว่าขายไปเยอะแล้ว
ครับ
แล้วไม่ได้มีแค่ทุเรียนนะคะที่ถืออยู่นี่คือ
อ๋อ อันนี้คือกิ่งมังคุดที่ตัดทิ้งอันนี้ก็คือใบมัน
ค่ะเออยังเป็นใบ
อันเนี้ย
ได้หมด
อันเนี้ยใบ
ใบเป็น
ทุกอย่าง
เนี่ย
ใบอ่ะพี่ถาวรหนูขอดู
อืม โอเคครับ
เออใบเป็นใบเหรอเออเนี่ยเขาเรียกนะ
ครับ
เขาเรียกว่าเส้นใบ
กิ่งนี่มันสวย
เส้นใบใช่ไหมคือถ้าอันเนี้ยคือสดๆแล้วเราก็เอาไปเผา
ยังอยู่เลยอ่ะ ค่ะอืม
เอาไปเข้ากระบวนการ เขาเรียกเผา อบ
อบ
มันใช้ความร้อนประมาณ600-700ถึง1,000 องศา เวลาที่เราอบตัวเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
มันก็จะกรอบออกมาความจะไล่ความชื้นจากเนื้อไม้เนี่ยออกไปหมด
ค่ะ
แล้วมันก็จะเป็นถ่านชาโค
ค่ะ
ที่ว่าเอาไปดูดกินอะไรเงี้ยได้ครับผม
อ๋อนี่คือเรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมในส่วนของการเอาของที่ไม่ได้ใช้แล้ว
อืม ไม่ได้ใช่แล้วครับ
มาประยุกต์ให้เป็นของที่มีประโยชน์ขึ้นมาเพิ่มมูลค่าให้ด้วย
ครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยทั้งทุเรียนทั้งมังคุดมีทั้งใบทั้งก้านแล้วก็
ใช่ครับนะ
ลูกมังคุดด้วย
อันนี้สวยๆอันนี้ก็
นี่ เอ อ
อันนี้มังคุด
แล้วที่สำคัญเนี่ยมีไผ่ด้วย
อ่า อ่าอันนี้ไผ่
เพราะกำลังจะปลูกไผ่
อ่า
ปลูกไผ่เพื่อมาเผาเหรอคะพี่
ครับ
<laughs>
อันนี้คือที่จะปลูกไผ่อันเนี้ยคือในอนาคต
เฮ้ย อืม
ในอนาคตคือไผ่เนี้ยสามารถเป็นถ่านที่มีความแรงสูง
อ๋อ
อืมคือเราเผาถ่านเนี่ยถ่านอย่างน้อยๆกิโลหนึ่ง24 25ถึง30 บาท
ค่ะ
ต่อ1 โล
ค่ะ
แต่ถ้าเราเอาอันนี้มาเผาเนี่ย
เอา
เป็นรายได้
กระบอกไม้ไผ่
ครับหรือจะเอาไป ทำแจกันหรือว่าจะเอาไปดูดกินอะไรเงี้ยได้หมด
อ๋อ อ๋อ
แล้วอันนี้สามารถเอาไปทำที่กรองน้ำได้นะ
อ้าวเหรอ
ที่เขาไปป่นไฟกรองน้ำเนี่ยที่เขาเอาไปกลั่นกรองไง
เออ
ในลาซาด้าขายกิโลหนึ่ง800
หุย
อันนี้นะเฉพาะไผ่นะคือพูดถึงไผ่
ค่ะ โอ้
ครับลองไป search ดูได้เลยในที่ว่าเขาเอาไปเนี่ยก็เผาอย่างนี้แล้วก็เอาไปโม่ให้มันเป็นผงๆ
ค่ะ เป็นผง
แล้วก็เอาไปกรองน้ำ
อ๋อ
แร่อะไรเงี้ยผ่านกระบวนการครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ ขายอันนั้นเขาขายกิโล800นะไม่เชื่อไปโพสต์ไอ้ดูใน search ดูได้เลยครับเพราะผมก็ไม่ค่อยคล่องเรื่องเทคโนโลยีตรงนั้น
เออ search ดูไป search ดูเออ อ่าเรื่องของขายแต่ว่าที่บอกว่าขายดีเป็น
ครับ
best seller นั่นคือกะลา
กะลา
<laughs> กะลาก็เผานะคะท่านผู้ชม
อันนี้ครับกะลาที่เขาทิ้งที่เขาไปตรงไหนเขาก็ทิ้งแล้วเออเอาไปเถอะเอาไปเถอะอะไรเงี้ย
ค่ะ เออ อืม อ่า
ครับ
พี่เอาเก็บมาเผา
ผมก็
เออ
ซื้อเขาไม่ให้ผมก็ซื้อ
เออ
โลละบาท2 บาท
กิเออโลละบาท2 บาทเอามาเผาแล้วขายได้กิโลเท่าไหร่
ครับ กิโล25 บาท
เฮ้ยขนลุกอะพี่
25 บาทครับอันนี้
เออ
ทำถุง10 โล10 โล10 โลแล้วก็ส่งร้านข้าวแกง
จากบาทเดียวอะ
ครับ
มาเพิ่มมูลค่าให้เป็น25 บาทเพิ่มมา 24เท่าตัว
อันนี้คือ มันจะเป็นรูปกะลารูปอันเนี้ย
ค่ะ
เราจะเอามาประกอบเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ
เอ อจัดนี่แจกัน
เนี่ย แล้วแต่เดี๋ยวเราใช้กาวติดเนี่ยทำเป็นแจกันเนี่ย
ค่ะ แล้วเห็นบอกว่ากะลาเนี้ยพอพี่เผาไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันมีคุณสมบัติอะไรเป็นพิเศษคะ
กะลา
กะลาที่เขาซื้อไปใช้กันเนี่ย
อ๋ออันนี้คือถ้าเราเอาไปปิ้งย่าง ทุกวันนี้เราไปตรงไหนเดินไปร้านส้มตำร้านไก่ย่างอะไรเงี้ยเขาเอาถ่านที่เผาๆน่ะอันนั้นมันจะมีสารพิษ
อืม เออมันมีสาร
นะแต่อันนี้มันจะปลอดสารพิษตรงที่ว่าเราเอาไปปิ้งย่างมันไม่มีสารก่อมะเร็ง
ฮะ
อ่า
เอาจริงอะเอาแล้วมันไม่เหมือนกันเหรอคะ
ครับผม ไม่เหมือนนะเพราะว่าอันนั้นคือ ถ่านที่เขาเผาก็เตาอย่างนั้นคือมันไล่ความชื้นออกไม่หมด
อ๋อ
มันใช้อุณหภูมิที่อันนี้มันน้อย
ค่ะ
คืออันนี้มันไล่ออกหมดเลย
ค่ะ
มันไล่จนกระทั่งว่า กระบวนการที่ผมเผามันเป็นอย่างนี้คือ มันจะไล่ความชื้นออกแล้วข้างในเนี่ยมันจะเป็นแก๊สเป็นไฟออกไปจนกระทั่งไฟหมดถึงมันจะเป็นถ่าน
ค่ะ อ่า อืม
ชาโคตัวนี้ คือเผาครั้งแรก
อืม
มันต้องไปดูเห็นผมเผาเนาะ
ค่ะ
อันนี้คืออันนี้ก็เอากันคร่าวๆเนาะ
ค่ะสำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วเนี่ยที่มาให้ดูอ่ะ
ครับ คือเวลาเผาปุ๊บมันจะมีฟันออกไล่ความชื้นเนี่ยความชื้นเนี่ยฟันออกที่ว่าเขาเอาไปทำน้ำส้มควันไม้
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยคือความชื้นออกไปเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นน้ำส้มควันไม้ที่เราเอาไปฆ่าแมลงฆ่าเชื้อราได้
ค่ะ ใช่ไล่แมลงได้อืม
ใช่ครับ แล้วก็พอ ความชื้นที่ว่ามันเป็นฟันออกไปหมดปุ๊บ
อืม
พอฟันหมดปุ๊บมันจะเป็นแก๊สออกแล้วทีนี้กระบวนการสันดาปข้างในมันจะเป็นแก๊สพอเป็นแก๊สปุ๊บเนี่ยไฟมันจะติดฟุบออกมาทันทีเลย
ค่ะ ค่ะ
มันจะฟู่ฟู่เหมือนเตาแก๊สหัวฟู่อ่ะ
อ๋อ ค่ะ
ครับพอเป็นหัวฟู่นะเราจะต้องรอจนกระทั่งว่า ไฟตัวเนี้ยมันอ่อนเหมือนแก๊สหมดอ่ะพอแก๊สหมดพอไฟตรงนี้ดับปุ๊บนี่ครับมันจะออกมาเป็นอย่างนี้เลย
ค่ะ โอ้มันก็ยังคงรูปเหมือนเดิม
คงรูปเหมือนเดิมนอกจากที่ว่า
อะไรคือทุเรียนอะไรคือใบไม้ก็เป็นแบบนี้กะลาคือแบบนี้ก้านเป็นแบบนี้
ครับครับจะเป็นอย่างนี้เลยใช่ ไม้ไผ่เป็นอย่างนี้
ไม้ไผ่เป็นแบบนั้นกล้วยเป็นอย่างนี้ อันนี้อะไรนะ
อันนี้คือก้านกล้วยที่ตัดทิ้ง
งวงกล้วยงวงกล้วย
งวงอ่ะงวงอ่ะเนาะ
งวงกล้วย
อืม
งวงก็เผา งวงกล้วยนะคะท่านผู้ชม
งวงกล้วย
แล้วไอ้เตา
เออ
แล้วเนี่ย
เผามันเป็นไงเนี่ย
เออ
ใช้ เตาเผาก็ใช้ถังแก๊ส
โอ้
ถังน้ำมัน 200 ลิตร
ถัง 200 ลิตร
อันนี้มังคุด
ครับ
กินได้ไหมคะเนี่ย
ถังสารเคมี
ได้เอาไปผสมแป้งกล้วย
สารเคมีที่เขาทิ้งแล้วอ่ะ
ค่ะ
สิ่งของที่เขาทิ้งเราเอามาประดิษฐ์
สรุปแล้วพี่กระบวนการทำชาถ่านชาโคของพี่เนี่ยคือกระบวนการที่เป็นของที่ทิ้งแล้วทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เอามาเผา
ของที่ทิ้งแล้วทั้งนั้นเลย ใช่
นี่ทุเรียนน่ะเป็นลูก
ครับอันนี้ก็จะไปเอาไอ้เศษไม้หอมที่เขาตับทิ้งทิ้งอ่ะ
แล้วโอ้โห ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเชื้อเพลิงที่เราเอามาใส่เผาอันนี้
เออ ค่ะ
เดี๋ยวถ้าไปสวนไหนโคนทุเรียน
อันนี้ก็ทิ้งเหมือนกัน
เออ
เต็มเลยจะเก็บมาให้
โอ้
เออก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ทำขายอยู่แล้ว
ครับก็ขายอยู่แล้วก็อันนี้ก็อันนี้ทุเรียนอันเนี้ยก็คือจะเผาเก็บเก็บเก็บไว้แล้วก็จะมาประดิษฐ์เป็น
และ อืม ค่ะ เป็นพวกแจกัน
เป็นพวก
เอาไปวางในห้องน้ำก็ดูดกลิ่น
ใช่
วางในตู้เสื้อผ้าไล่ความชื้นต่างๆรวมถึงตู้เย็นด้วย
ดูความชื้น ในรถด้วยนะ
เอาในรถด้วย
นะในรถเนี่ยคือเราเอาไว้เนี่ยคือเราเอาไปตั้งไว้เนี่ยมันก็จะ
มันเป็นสิน โอ้โห กินอับ
เออ
ดูดกลิ่นอับในรถได้
ค่ะ อืมก็เรียกได้ว่านี่ก็คือภูมิปัญญานะคะที่คิดค้นประดิษฐ์แล้วก็เก็บสิ่งของที่มันทิ้งแล้วอ่ะจะบอกว่าเหลือใช้ก็ไม่ใช่อ่ะมันเป็น
อืม
เพราะว่า
สิ่งของที่ทิ้งเพราะลูกทุเรียนเล็กเนี่ยค่ะหลังจากที่แต่งทิ้งอ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ใช่ ไม่มีประโยชน์คือพอเดี๋ยวโดนความชื้นอะไรหนามเหนือมันก็เปื่อยเป็นปุ๋ยไปหมด
เออ ค่ะ
ไม่มีคุณค่าเรามาเพิ่มมูลค่า
แต่เราเก็บมาเพิ่มมูลค่าได้ ก็เรียกได้ว่านี่ก็เห็นแบบนี้แล้วโอ้โหใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถ
หัว
อันนี้
ติดต่อพี่ถาวรได้
หัวสุดยอดเลย
เออ
<laughs> หัวสุดยอด
ทุ
มีการแกะด้วยนะแกะเม็ดให้ดูด้วยว่าเม็ดใน
เลยดูลูกนี้ดิ
นี่
ยังอยู่
เม็ดในยังอยู่อันนี้
<laughs> โอ้สุดยอดไหมพี่วนา
อืม
สุดยอดหัวสุดยอด
โอ้นี่ เผากันมาเป็นโพรงแบบนี้เลยค่ะ
อืม
ทุเรียนใหญ่ก็เผาได้ทุเรียนเล็กก็เผาได้ใช่ไหมคะเนี่ย
ไอ้ถ้าทุเรียนใหญ่จะใช้เวลานานหน่อยครับแต่ถ้าว่าถ้ามันเป็นในทุเรียนเล็กๆแบบนี้
อ๋อ ค่ะ เออ
แล้วเราเอาไปตากแห้งๆเราจะล่นเวลาจากการเผาประมาณ4
ค่ะ
ชั่วโมงอาจจะเหลือแค่2 ชั่วโมง
โอ้
อืม
ช่วยมัน
แต่ทุเรียนใหญ่เขาไม่เผากันหรอกค่ะเขาขายผลสดได้ราคา <laughs> เออแล้วตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าขายอยู่กิโลกรัมละเท่าไหร่เอ้ยหรือว่าพี่ขายแบบไหนอันนี้บอกท่านผู้ชมสักนิดนึง
<laughs> อ๋ออันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะผมคิดไว้นะคือโปรเจกต์คิดไว้ว่าถ้าเราเอามาประดิษฐ์เป็นแจกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ อ๋ออยากจะขายแบบ complete ให้มันสมบูรณ์แบบ
เราก็จะเพิ่ม สมบูรณ์แบบนั่นคือเอาข้าวโพดมาฝักหนึ่ง
ค่ะ เออ
เอา
เออ
มังคุดมาลูกหนึ่ง
เอออธิบายเขาหมดอย่างนี้เขาก็ไปเลียนแบบพี่สิเนี่ย
อ่า <laughs> ไม่เป็นไรไม่หวงไม่หวงไม่หวง
หนูเนี่ย เออ
จับไว้จับ
เอาก้านไม้ไผ่
เออ
มาอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาทำให้มันสวยๆนะแล้วเราก็เอาไปขาย50
อ่า ค่ะ
100ถามว่ามีคนซื้อไหม
ม
นี่
ี
<laughs> เนี่ยว่านี่คือผมคิดอยู่
มันแปลก
ค่ะโอ้เอาไปวางในรถก็เจ๋งนะเนี่ย
ครับที่จะทำอยู่ ครับ
เพราะว่าบางครั้งบางทียิ่งช่วงใกล้หน้าฝนแบบนี้ท่านผู้ชมเวลาที่ตัวเปียกขึ้นรถหรือว่าแบบมีอะไรไอฝนละอองฝนเข้ามาเนี่ยมันไล่ความชื้นได้แล้วมันก็กำจัดกลิ่นได้ด้วย
อืม อืม
ดูดิไอ้นี่กล้วยยังเอาไปเผาอะ
โอ้โห เออ
แล้วก็
สรุปแล้วของอะไรที่อยู่ใกล้ตัวพี่ถาวรก็เผาหมดนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะต้องรีบขอตัวลากันแล้วเพราะว่า
เผาหมด เออเดี๋ยวไม่งั้นเขาจะเอาเราไปเผาด้วย
เดี๋ยวเราจะ จริงจริงจริงโอ้โห
อันนี้คุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งคืออันเนี้ยสามารถเอาไปทำถ่านอัดแท่งได้
ค่ะ ฮะ
เหรอ
อ่า
อัน
กล้วยก้านกล้วย
นั้นได้อีกอันนั้นขายโลเป็นร้อยทำเป็นอัดแท่งใช่
อ้าวเหรอ อ่ะถ่านอัดแท่งเอาไปทำอุตสาหกรรมไหน
ก็
คุณ
เอาไปปิ้งย่างมันจะใช้มันคือมันจะเป็นโมเลกุลที่ละเอียดคือเราเอาไปป่นเป็นผงถ่านคาร์บอนแล้วก็เอาไปผสมแป้งเปียกแล้วก็มาเข้าเครื่องอัดเป็นแท่ง
เออ ค่ะ ค่ะ
เป็นก้อน
อ๋อ
เหมือนน้ำแข็งหลอดอะ
เออ
แล้วคือเอาไปปิ้งย่างเนี่ยหมายถึงว่าคือไม่มี ไม่มีสารพิษ
สารก่อมะเร็ง
ค่ะไม่มีสารก่อมะเร็ง
สารก่อ แล้วก็จะใช้เวลาติดอยู่ประมาณ3 ชั่วโมง
อ่ะงั้นก็บุฟเฟ่จบเลยสิคะเนี่ย
ใช่ครั้งเดียวจบไม่คือเราไม่ต้องเติมถ่าน
โอ้โห
อืม เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ดู
นี่ ชาบู ปิ้งย่างหมูกระทะติดต่อได้นะคะเพราะว่าพี่เขามีถ่านแบบนี้ ค่ะ
แล้วอันนี้ผมทำแล้วเสร็จแล้วครับอันนี้
อันนี้ทำเสร็จไว้เรียบ
ไอโชว์หน่อยโชว์หน่อยไหนๆก็ไหนๆแล้ว
โชว์หน่อยเพราะว่าของดีๆแหละอย่างนี้แล้วที่สำคัญไม่มีสารก่อมะเร็ง
ครับ อันนี้ไม่มีสารก่อมะเร็งครับอันนี้คืออัดมาเป็นท่อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นำไฟฟ้าด้วยไหมคะในคุณสมบัติอะ
ยังไงนะ
นำไฟฟ้าด้วยไหมคะถ้าเอาแบบว่ามาจี้เนาะเผลอๆนะนำไฟฟ้าด้วยหรือเปล่าเนี่ย
มันมีอยู่
เออ
มันมีอยู่
แน่นอนอยู่แล้วล่ะถ่านอ่ะ
เพราะว่าอันเนี้ยใช่
อืม
เป็นถ่านเขาเรียกถ่านอัดแท่ง
ถ่านอัดแท่งแต่มันจะเป็นคุณสมบัติชาโค
อืม ใช่เป็นชาโค
ที่ไม่มีสารก่อมะเร็ง
ใช่ครับ
เออ
อันเนี้ยคืออันนี้อัดเป็นแท่งแล้วเราก็ตัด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 
นี่ ไม้ไผ่เหรอคะ
มันจะกะลาก็ได้ไม้ไผ่ก็ได้ได้ทุกชนิด
ทำให้ละเอียด
แต่พี่เอามาอัดแท่งทีหลัง
ทุเรียนนี่ก็ได้ใช่เอามาอัดทีหลัง
เอามาทำให้ละเอียดก่อน
เราทำให้มันละเอียดก่อนไง
อืม
สรุปแล้วที่พี่บอกว่าอยู่ได้3 ชั่วโมงเนี่ยคือตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยครับอันเนี้ยคืออันเนี้ยถ้าประมาณ6-7
อ๋อเหรอ
ก้อน
โอ้
ชุดใหญ่ชุดหนึ่ง
ค่ะ
ย่างกันตรงนี้แหละ
เออ
ทดสอบมาแล้ว
เพราะโซเอา
<laughs> ตรงนี้แหละ
แม่มาไม่ทันเนาะ
ชุดใหญ่ไม่หมด
มาไม่ทันทดสอบ
ชุดใหญ่
เออ
ชุดใหญ่ไม่หมดยังเก็บไว้ใช้ต่อได้
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงอันนี้ยังไม่หมดนะ
แล้วถ้าจะเก็บเอออย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ปิ้งย่างอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
อืม ใช่
แล้วเราอยากจะเก็บไว้ใช้ต่อทำไงดี
มันจะเป็นก้อนอยู่อย่างนี้เลย
ดับไฟยังไง
ฮะ
มันเป็นก้อนอยู่อย่างนี้เลย
ไม่แล้วเราดับยังไง
เราเอาใส่
จุ่มน้ำ
อะไรปิด
อ๋อปิดเลย
เอาใส่เอาโถ
อ๋อแค่ปิดไม่ให้ออกซิเจนเข้า
ใช่
เหมือนกับสมัยก่อนอะใส่โถก็ปิดฝา
แค่นั้นมันก็ดับแล้วมันก็จะออกมาอยู่เป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
โอ
คือไม่ให้มีออกซิเจ้นแล้วมันก็จะดับเอง
ดับเอง
เขาเรียกว่ายุคแบบโบราณเอา
แต่ถ้าจุ่มน้ำไม่ได้
ไม่ต้องจุ่ม
นวัตกรรมแบบเอานวัตกรรมสมัยใหม่
ไม่ต้องจุ่มแค่
มาร่วมกับยุคโบราณ
ใช่อันเนี้ย
เออ
คือเอาใส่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 แล้วก็
เข้าใจแล้วใส่ถุงแล้วก็ปิด
ปิด
อืม
ไว้
ไม่ให้ออกซิเจนมัน
ปิดไม่ออกซิเจนเข้า
เออ
มันก็จะดับ
มันก็ดับ ดับ
แล้วเราก็เอามาใช้ครั้ง
ก้อนหนึ่ง 3 ชั่วโมง
ต่อไปได้
เออ
อันนี้ก็มีร้านเนี่ยเขาติดต่อผมแต่ผม
เพราะถ้าเกิดดับด้วยน้ำมันจะแตก ไม่มีเวลาทำ
ไม่มีเวลาทำส่งนะ
เดี๋ยวอีกหน่อยจะมีเวลาแล้วค่ะเพราะว่าหลังจากนี้ไปออเดอร์จะเข้าแล้ว
แล้วจะขายถุง
ถ้าออ
เออ
เท่าไหร่
เดอร์เข้าก็สั่งเครื่องเลยครับ
โลเท่าไหร่กันเนี่ย
เออ
แล้ว ถุงเท่าไหร่
ถาวร เท่าไหร่
เบื้องต้น
นะ อันนี้ผมไม่
ยังไม่ได้ตั้งราคาเพราะว่าทำใช้เองในบ้าน
ยังไม่ตั้งราคา ใช้
มันเกินโล
ก่อน
เองทดสอบเองก่อน
นะน้ำหนัก น้ำหนักเกินโลนะเนี่ย
เกิน
เกือบ2 โลอ่ะ
กิโลกว่าเพราะว่าเป็นกะลานี่น้ำหนักมันจะดีกว่าไผ่เพราะไผ่เนี่ยมัน
กิโลฝ่า ค่ะ
มวลมันเบา
จะ เบา
แต่ไผ่ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปทำแบบเหมือนเดี๋ยวนี้ชาโคก็จะเป็นส่วนผสมของพวกยาสีฟันพวกอะไรต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่อันนี้ชาโคเนี่ยได้
อ๋ออันนี้คือปลอดภัย
เอาไปทำเป็น ครับ
ไม่มีสารเคมีตกค้างและที่สำคัญอย่างทุเรียนเนี่ยของพี่ถาวรก็ใช้เป็นอินทรีย์สูตรสยามธุรกิจเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาไปใช้ในเรื่องของการเอาไปไว้ในห้องนอนในตู้เสื้อผ้าในรถก็เหมาะสมมากๆค่ะเพราะว่าเราไม่มีสารเคมีอันตราย
ได้ ปลอดภัย
ปลอดสาร
เพราะว่าแหล่งที่มาของวัตถุดิบก็คือสวนตัวเองจากต้นทุเรียนของตัวเองซึ่งตัดลูกทุเรียนเล็กออกแล้วก็เหลือแต่ลูกทุเรียนใหญ่ไว้เมษานี้ก็จะรับทรัพย์กันอีกแล้ว
อืม ครับผมอืม
วันนี้ก็ต้องโอ้โหขอบคุณพี่ถาวรมากๆที่ให้ได้มาเห็นนวัตกรรมของชาโคนะคะแล้วก็กระบวนการที่ของที่ไม่มีมองคนอื่นมองว่าไม่มีประโยชน์แต่พี่ถาวรเก็บมา
ของ ใช่ ครับ
สร้างมูลค่าเพิ่มให้ก็เรียกว่าชัดเจนมากๆแล้วก็ดีมากๆด้วยแล้วก็เป็นโอกาสและเป็นประโยชน์เนาะสำหรับใครที่ไม่อยากจะใช้เป็นถ่านที่มันมีสารก่อมะเร็งเราก็สามารถที่จะติดต่อพี่ถาวรมาได้นะคะก็อยากจะมาดูกระบวนการผลิตมาชมได้ที่ไหนคะเนี่ย
ต่อมาลง 39/1 หมู่ 6ครับพร้อม
ค่ะ
เบอร์เบอร์
<laughs>
เบอร์
ติดต่อพี่ถาวร ค่ะ
0892443534ครับผม
ค่ะงั้นติดต่อกันมาได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ถ่านชาโคแบบนี้ปลอดภัยไร้สารเคมีและที่สำคัญยังจะมีนวัตกรรมอื่นๆที่พี่ถาวรบอกว่าเดี๋ยวจะเก็บมาเผาให้หมดเลย
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวจะมาติดตามให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่าจะมีนวัตกรรมไหนอีกแล้วก็ร้านอาหารอยากจะได้ของสวยๆงามๆนะคะไป ควบคู่กับการกินปิ้งย่างนี่ต่อไปก็สามารถติดต่อพี่ถาวรได้งั้นวันนี้พวกเราลากันไปก่อนสยามธุรกิจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ